คุณเก่งครับธุรกิจเราเนี่ยทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณ5ปีบวกลบอะครับผม
5 ปีเลยนะครับ
ประมาณครับประมาณ
นานนะคุณผู้ชมแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่นี่คือมาจาก ที่ไหนบ้างครับหรือว่าทั่วประเทศเลย
โอ้ทั่วสารทิศเลยครับก็ต่างประเทศก็มีเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะมากแต่ว่าในประเทศเราเนี่ยก็มาทุกที่ครับ
อืม มาทุกที่เลยใช่ไหมครับ
อย่างศพนี้ก็มาจากนค
อันนี้คือมาจาก
รศรีธรรมราช
โหนี่คือศพนี้มาจากนครศรีธรรมราชเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็คืออย่างในเมืองไทยเราตอนนี้ทำธุรกิจแบบคุณเก่งเนี่ยคือมีเยอะไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยมีเป็นวัดครับวัด
ครับ
ที่ทำเนี่ยหลายวัดแต่ถ้าเป็นพิธีกรรมเต็มรูปแบบเหมือนเราเนี่ยจะมีของเราที่เดียว
พิธีกรรมแบบเต็มรูปแบบเนี่ยเรามีอะไรบ้างฮะที่อย่างด้านหน้าเราเลย
ครับผม
อันนี้เป็น
ก็จะมีอันนี้เป็นชุดขอขมากรรมเขา นะครับ
นี่ฮะอันนี้เป็นชุด
เป็นชุดขอขมากรรมก็จะเป็นพวกหงแซจี้พวกนี้อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าตั๋วเดินทางเขาเชื่อว่าเวลาเดินทางไปเมืองยมโลกเนี่ย
ครับผม
เขาต้องใช้ไอ้พวกนี้เป็นตัวเป็นใบเบิกทางของเขาคนจีนนะครับแล้วก็จะใช้ว่าเชื่อว่าใช้เพื่อใช้จ่ายในระหว่างทาง
อืม เราก็จะมีตรงนี้ให้
เป็นชุดขอขมากรรมเพื่อให้เขาเนี่ยไปติดตัวเข้าไปในระหว่างที่เขาเดินทาง นะครับ
เขาบอกว่าคุณผู้ชมครับมีคนเคยพูดว่าถ้าเกิดว่าได้เกิดเป็นสุนัขเนี่ยใช่ไหมฮะเขาบอกว่าจะเป็นชาติสุดท้ายแล้ว
ครับผม
แล้วชาติต่อไปที่จะเกิดเป็นคนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับก็เชื่อว่ามีสัตว์อยู่4ประเภทที่สามารถจะกลับไปเกิดเป็นคนได้ในชาติหน้าก็จะมี
ครับผม อืม
ช้างม้าสุนัขแล้วก็แมวครับ
ก็อันนี้ก็คือจะใกล้เคียงกันเลยก็จะมีชุดขอขมากรรมแล้วก็อันนี้ก็จะมี
ครับผม มีชุดสังฆทานนะครับแล้วก็จะมีชุดบังสกุลที่เป็นผ้าไตรเป็นผ้าไตรบังสกุลครับผม
สังฆทาน ครับผม นี่แล้วก็อันนี้เป็นชุดหนึ่งชุดแล้วนะฮะแล้วก็นี่ด้านนี้คุณผู้ชมครับก็จะ คือสวยมากเลยคือจัดแบบทุกอย่างมี เขาเรียกว่ามีเหมือนกับที่เราเคยเห็นทั่วๆไปเวลาไปงานศพใช่ไหมครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเต็มรูปแบบเลยใช่ไหมครับก็จะมี
ใช่ครับ ครับผม ครับผมเป็นแท่นทำพิธีของเขา
นี่เป็นพวงหรีด
ใช่ครับผมเป็นพวงหรีด
ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้เป็นชุดที่
ดอกไม้แล้วก็มีโลงศพมี
ครับผม
กรอบรูปเก็บไว้ พอเสร็จงานเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าภาพก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ
ก็เรียกพอเห็นแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราทำให้กับสิ่งที่เรารักใช่ไหมครับอันนี้เป็น
ใช่ครับผมจริงๆเรารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวเรา
ครับผม
ต้องการตอบแทนความซื่อสัตย์ ที่เขาให้เรานะครับเราต้องการเก็บภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายเก็บไว้
ครับ นี่ก็จะมี จุดที่ มีโลงใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างด้านนี้ก็คือ
ครับผมมีโลงศพ เป็นอาสนะของพระท่านจากที่ท่านเตรียมลงมาสวด
อาสนะของพระใช่ไหมครับ ครับผมแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีแบบเก้าอี้นี่คือทุกอย่างพร้อมหมดเลย
นะครับ ครับแขกที่จะเข้ามาร่วมพิธี
จริงๆแล้วคุณผู้ชมอาจจะแบบว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจมันจะแบบว่าโหเราจะได้แบบ คือเขาเรียกอะไรคือเราจะได้เป็นหลักจริงๆเลยไหมแล้วได้เต็มๆเลยไหมอะไร
คืออย่างนี้ครับ งานเนี่ยมันเป็นงานบุญนะครับ
ครับผม
รายได้ส่วนใหญ่หลักเนี่ยครับต้องเข้าวัดก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นค่าบริหารจัดการเนี่ยจะเป็นตามมาทีหลังนะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับประมาณแต่ว่าหลักที่เงินที่เขาทำบุญอย่างเงินทำบุญนะครับปัจจัยถวายทุกอย่างเนี่ย
ครับ
เราถวายวัดหมดนะครับเราไม่เข้าไปยุ่งของที่ใช้ในบูชาของวัดหมดเราไม่ให้เด็กเข้าไปยุ่ง
อืม ครับผม
ตู้บริจาคทุกอย่างเราบูชาทางวัดหมดเด็กไม่เข้าไปยุ่งแล้วก็
อืม
ทั้ง เรื่องของค่าฌาปนกิจค่าอะไรเงี้ย เราส่วนใหญ่เนี่ยรายได้ส่วนใหญ่จะต้องเข้าวัดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแบ่งออกเป็นค่าบริหารจัดการครับผม
ครับผม อืมนี่ครับก็คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าโอ้โฮเราแบบเข้ามาหาผลประโยชน์ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะให้เข้าทางวัด
พยายามให้เข้าวัดก่อนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ สถานที่เนี่ยสบายเลยดูแบบว่าสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะทำเรื่องของกิจของ การเผาศพได้ดีนะฮะเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูด้านนอกว่าด้านนอกเนี่ยจะไปดูเตาว่าเห็นบอกว่าเตานี่คือได้มาตรฐานมากเลย
ครับผม ครับผมค่อนข้างจะมาตรฐานครับผม
ใช่ไหมฮะ ครับผมเดี๋ยวไปดูด้านนอกนะครับคุณผู้ชมครับไปครับ
มี Infinity Exclusive Party บริษัทมี Infinity ประเทศไทยจำกัด ได้จัดงานมี Infinity Exclusive Party เพื่อเป็นการขอบคุณตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กโดยในงานนี้ผู้ที่มาร่วมงานได้อิ่มเอมไปกับประสบการณ์เหนือระดับแบบ Exclusive โดยการล่องเรือสุพรรณิกาครูซชมความงามของแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน พร้อมดินเนอร์สุดหรูที่รังสรรค์โดยเชฟชื่อดัง และยังได้ร่วมสนุกแบบ Exclusive ไปกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินสาวเสียงคุณภาพ คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดอีกด้วย
ไปเถอะไปจงไปไปสักไปให้ไกล เจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมา
ซึ่งนอกจากความสุขและความสนุกที่กล่าวมาแล้วนั้น ภายในงานนี้ยังมีการมอบรางวัลของที่ระลึกให้กับตัวแทนทั้ง 10 ท่านอีกด้วยครับ เรียกว่างานนี้ทางบริษัทมี Infinity เขาจัดหนักจัดเต็มให้กับตัวแทนจริง ๆ เลยนะครับ โดยคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะสมัครเป็นตัวแทนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ และที่อยู่ที่ขึ้นนี้ได้เลยครับ
Me Infinity.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี